พี่อ่ะน่ากลัวกว่าอีกคือละตาเป็นคนชอบแต่งคอสเพลย์
อ่ะยังไง เออ
ละตาจะมีวิกค่ะทุกคนแล้ววันนั้นนะดิฉันน่ะนอนคนเดียว วิกกับมันก็หันหน้า
วิกหันหัวได้เปล่า
หัน
น่ากลัว
พอสักพักนึง มันเริ่มเอียงแล้ว
เอ้ยน่ากลัวมาก
คือจริงแล้วแบบคืนนั้นอะนอนไม่หลับเลย
บ้า เฮ้ย
คือตาคือจะช้ำแม่มารับตอนเช้าแบบแม่ถามว่าเป็นอะไร บอกว่าแม่หนูนอนไม่หลับเลยเตียงหนูก็สั่นหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ วิกผมมันก็แบบมันขยับตลอดเลยก็แบบกลัวจริงๆแล้วด้วยความที่แบบเราไม่รู้แต่ว่าด้วยความที่เรา panic ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ เรากลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็เคยแบบไปถามทุกคนนะว่าแบบที่เตียงสั่นเป็นเพราะอะไรแต่คือเขาบอกว่ามันแบบอาจจะเป็นเพราะว่าแบบมันมีรถใหญ่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ตึก
ใช่
มันเป็น
สั่น
ใช่มัน
ไปได้เลยเหรอพี่
อะไรอย่างเงี้ย
โครงสร้างอะไรอย่างงี้
เป็นไปได้
แต่เตียงห้องหนูไม่เคยสั่นนะ
หนูรู้สึกว่าบางที
จริงเหรอเตียง
ของพี่เป็นบ่อย
มันคิดไปเองหรือเปล่าวะแบบ
พี่จะสั่น
จริงเหรอพี่คิดไปเอง
สมองมันแบบ
แม่งมันสั่นจริงๆเว้ย
เปล่า
มันสั่นมันสั่น
ใช่
จริงเหรอ
พี่ไปเล่าให้ทุกคนแบบทุกคนเลยนะแต่คนที่ทำให้พี่แบบหายกลัวเรื่องนี้คือพี่ผักขม
หรอ
บอกว่า รถบรรทุกมันวิ่งหรือเปล่าเตียงมันก็เลยสั่นจบเลยความที่ฉัน
ความน่ากลัวที่สุดเหรอวะ
โดนหลอกก็คือแบบ โดนทำลายด้วยคนผักขม
โอเค